สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะเรามาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะตอนนี้เราอยู่ร้านคุณแป๋มผ้าไทยนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรง โซนที่ตะวันตกนะคะวันนี้ก็คุณแป๋มก็มาออกบูธเช่นเคยนะคะทุกๆวันเสาร์นะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคนเดี๋ยวเจาะร้านคุณแปมก่อนเราค่อยไปต่อที่อื่นนะคะทุกคนเนาะ คุณแปมผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์หรือจะ add add สแกนเข้ากลุ่มคุณแปมผ้าไทย ได้เลยนะคะทุกคนนะคะ add ไลน์คุณแปมผ้าไทยกันได้เลยนะคะ นี่ทาง คุณแปมก็ไลฟ์ขายผ้าไหมทุกวันนะคะไลฟ์ให้ดูผ้าไหมทุกวันมีทั้งแบบวันนี้ เจ้าของร้านอยู่ในชุดยูนิฟอร์มนะคะเพราะว่ามันร้อนมากนะคะต้องถอดชุดไหมแล้วก็ใส่เป็นผ้าธรรมดานะคะตอนนี้รับรองลูกค้าอยู่นะคะเนี่ยเป็นผ้านะคะก็จะเป็นผ้าไหมตัดเห็นไหมคะ ตัดทรงตัดด้วยช่างของทางร้านเองนะคะทุกคนช่างฝีมือประณีตวันนี้มาเป็นผ้าไทยสีม่วงสวยมากเลยนะคะ เนี่ยหลากหลายเลยค่ะมีให้เลือกได้แบบหลายแบบมากมายเลยนะคะตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าร้านเลยมีทั้งเสื้อ ของท่านชายท่านหญิงเลยนะคะอย่างเสื้อตัวนี้นะคะผ้าไทยสีม่วง อ่าเสื้อในงานพิธีการเชิญเลยค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ นะคะเราอยู่ด้านนอกนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ บ่แพงดอกค่ะถามมึงเลยค่ะบ่แพงดอกถามเลยค่ะ อันนี้งามดอกค่ะ มีผ้าให้เลือกหลายร้านนี่คน ตัดสุมืออ่ะตัดเองสุมือเห็นไหมคะ ทุกคน อืม สวยงามนะทุกคน สวยจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเสื้อของท่านผู้ชายนะ ใส่ซับกาวให้อย่างดีเลยนะทุกคนกาว อย่างดีเลยนะคะ เนี่ย ผ้านุ่งนะคะร้านคุณแป๋มผ้าไทย ก็เปิดร้านอยู่หน้าหลังเพชรเกษมพลาซ่านะคะทุกคนโรงหนังเพชรเกษมนะโรงหนังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงเย็บสำเร็จนะคะเป็นผ้าโฮนะคะ ม้วนชายเนี่ยได้นะคะทุกคนเนี่ย เลื่อนเอวขยับเอวได้นะคะเนี่ย มีทั้งสีเคมีสีธรรมชาติแล้วก็มีกระโปรง กระโปรงสวยๆนะคะ สวยงามเลยนะทุกคนเนาะ นี่แวะมานะคะ เขามีเลือกหลายแบบมากมายเลยเนี่ยเป็นผ้าสำเร็จ ผ้าสำเร็จนะคะ ก็จะช้อนชายให้แล้วแต่นะทุกคนก็จะมีให้นะคะ เนี่ยมีหลายแบบให้เลือกมากมายเลยนะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ก็ไปสั่งตัดในร้านก็ได้นะคะมีชุดแสก มีหลายชุดเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ ลูกค้าเข้ามา แล้วก็เป็นเสื้อเขียวเนี่ย เขียวตราของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ใส่รำเนี่ย เป็นผ้าไหมนะคะ เป็นไหมเปลือก นะทุกคน มียกดอก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ลายนะแล้วลายแล้วสีเปลือกแค่นั้นเองนะทุกคนเนาะเขาแวะมาได้นะคะ สวยจริงๆเลย คุณแปมเท่าไหร่ลูกเนี่ย สองพันเก้าร้อย นะคะทุกคนไปดูข้างในเลยค่ะ เนี่ย ออกแบบออกแบบจากทางร้านนะคะก็จะ หรือท่านจะสั่ง ทาง ได้นะคะเข้าในไลน์กลุ่มนะคะสแกนเข้ากลุ่มคุณแปมผ้าไทยได้เลยนะคะ add ไลน์ แปมห้าเก้าศูนย์ห้านะคะไลน์ add ไลน์ ไอ ดี แปมห้าเก้าศูนย์ห้านะคะ add ไลน์คุณแปมผ้าไทยเลยนะคะ นี่นะ สวยงามค่ะทุกคนสวยงามมีให้เลือกมากมายจะเอาธรรมดาเนี่ยจะเป็นผ้ายกดอก อืม นี่เป็นเสื้อ สวยๆนะสวยงามค่ะทุกคน นะคะ นี่ร้านคุณแปมผ้าไทย จำหน่ายผ้าไหม อ่าสีเคมีสีธรรมชาติให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วรับสั่งตัด เนี่ยรับสั่งตัดผ้าถุง ตัดผ้าถุงเสื้อชุดแสกนะคะโทรได้ ศูนย์ เก้า สาม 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 แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ร้านคุณแปมผ้าไทย นะคะ เฟซเฟซบุ๊กก็คุณแปมผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคน ก็ได้เลยคุณแปมก็จะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทุกวันนะคะไลฟ์กับทุกวันแล้วก็โชว์ของหน้าร้านทุกวันนะคะก็ เข้าไป ติดตามทางเพจของคุณแปมได้เลยนะคะ เนี่ยวันนี้ ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามาชมผ้าไหมสวยงามร้านคุณแปมผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ ร้านคุณแปม อยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะ อยู่อยู่ฝั่งตะวันตก ตรงหน้าลานใส่บาตรนะคะเพราะว่าคุณแปมก็มาตักบาตรเช้าทุกทุกๆวันเสาร์นะคะทุกคน เนี่ยวันนี้ เก็บรูปให้ชมกันนะคะเสื้อหลากหลายเลยนะคะทุกคนให้เลือกมากมายเลยนะคะวันนี้ น้องเขาไม่ได้มาแนะนำไม่เป็นไรนะคะแอดมินก็มาถ่ายบ่อยแล้วนะคะเก็บบรรยากาศผ้าสวยๆนะคะผ้าไหมสวยๆให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะถูกอกถูกใจก็ ทักได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ นะคะ ทางเพจคุณแป๋มผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ได้เลยนะคะทุกคนเนาะ แอดไลน์ก็คุณแป๋มได้เลยนะคะ ก็ ร้านคุณแป๋มเปิดทุกวันอยู่ เอ่อเพชรเกษมพลาซ่านะคะทุกคนนะคะ หลังโรงหนังเพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์นะคะ เปิดบริการทุกวันเลยเข้าไปก็ไปใช้บริการกันได้บางคนไม่ได้มาในในตลาดนัด ก็คุณแป๋มก็จะอยู่ในร้านนะส่วนใหญ่จะอยู่ในร้านนะคะเพราะว่ามาวางตลาดแค่วันเดียววันเสาร์แค่นั้นเองเพราะว่าในตลาดสุรินทร์มีตลาดนัดผ้าไหมวันเสาร์นะคะคุณไหมแป๋มก็เลย ออกมาวางตลาดกันนะคะ ไปดูนิดนึงแล้วแอดมินก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคนเนาะเนี่ยมาได้เลยนะคะ หลากหลายลวดลายร้อยสีพันลายผ้า ไหมสีเคมีสีธรรมชาติ ให้เลือกกันมากมายเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็ ขอบคุณร้านคุณแป๋มผ้าไทยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ